สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับผมหมอกิต Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานนี้เรานำเสนอคลิปคนเกิดในวันทั้งเจ็ดไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้มาถึงคิวของราศีนะครับ เรามาเริ่มต้นกันกับราศีมหาเฮงอันดับที่หนึ่งประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ อย่างที่ผมจั่วหัวไว้ในหน้าเพจนะครับ ว่าราศีมหาเฮงกลับมาพังงาดอีกรอบก็คือราศีธนู หรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันว่าราศีธนูงวดวันที่หนึ่งกันยายนดวงชะตาจะเป็นอย่างไร ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ฝากไว้นิดนึงก่อนครับ ช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบตัวต่อตัว Exclusive ทั้งเรื่องการงานการเงินโชคลาภความรักอุปสรรคปัญหาหรือติดขัดอะไรก็ตามนะครับ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันรวมถึงแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ราศีธนูมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ อันนี้เป็นการดูแบบรวมๆกว้างๆนะครับ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษ เพราะฉะนั้นขอแนะนำให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม และที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้เนี่ยนะครับ เป็นการทำนายในระยะเวลาสั้นๆ ก็คือเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ไปสิ้นสุดที่ หนึ่ง กันยายนนี้เท่านั้น ไม่ได้มีผลต่ออดีตที่ผ่านมารวมถึงอนาคตที่นอกเหนือจากวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ไปแล้วนะครับ คลิปนี้ผมทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาดาวคู่มิตรสีนำโชคแล้วก็เลขมงคลนะครับ มาเริ่มต้นกันกับคนราศีธนูนะครับ เจ้าชะตาในรอบปังนี้ต้องบอกว่าเรื่องของการงานถือว่าเด่นมากๆนะครับ คุณกำลังมีโอกาสก้าวหน้าประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานกำลังจะได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง หรืออาจจะกลายเป็นเจ้าของกิจการในอนาคตอันใกล้นี้ ใครที่ทำงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปเงินเดือนดีมาก ใครอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานไปทำกับบริษัทต่างชาติ หรืออยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัว คุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ ขอแค่คุณมีไฟมีพลัง แล้วก็พร้อมที่จะรับโอกาสนั้นๆนะครับ คนที่เป็นเจ้าของกิจการหากแม้นคุณกำลังติดขัดหรือว่ามีปัญหาอยู่ในช่วงวันนี้เป็นต้นไป ดวงคนราศีธนูกำลังมีการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีขึ้นการเงินของคุณจะมีโอกาสดีๆ มีโอกาสที่แบงก์ธนาคารจะปล่อยสินเชื่อให้คุณได้รับโอกาสทางการเงินเพื่อมาเสริมหรือต่อในส่วนของธุรกิจของคุณ หรือจะมาต่อยอดเสริมธุรกิจของคุณให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น คนราศีธนูแม้นอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ถือว่าดวงเปิดเต็มที่ถึงจัดอยู่ในกลุ่มอันดับที่หนึ่งขอแค่คุณเริ่มต้นแล้วก็กล้าพอที่จะลงมือทำ ใครที่กำลังติดขัดเรื่องของการเงินหลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเรื่องของการงานใครทำธุรกิจด้าน Import Export ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความเริ่มต้นที่ดีมากๆหรือใครที่กำลังจะเริ่มต้นทำขายสินค้าออนไลน์ก็ได้นะครับหรือใครที่กำลังอยากจะเปลี่ยนงานไปทำงานกับบริษัทโน้นบริษัทนี้ที่ตัวเราหมายตาไว้สำเร็จบริบูรณ์ยิ่งถ้าใครทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวในส่วนงานราชการในรอบปักนี้คุณมีโอกาสที่จะสำเร็จได้รับตำแหน่งของลูกจ้างประจำหรือเป็นข้าราชการการสอบแข่งขันบรรจุทุกอย่างสมบูรณ์และก็บริบูรณ์ ใครที่เกิดราศีธนูแล้วอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินอยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้อรถคุณสำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์แต่ต้องประเมินความสามารถของตัวเองด้วยว่าไหวหรือไม่อย่างไรลักษณะเป็นแบบนี้ภาพรวมๆงานของคนราศีธนูโดดเด่นมากนะครับทั้งลูกจ้างเจ้าของกิจการในกรณีถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่รองหัวหน้าคุณกำลังจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งหัวหน้าหรือกลายเป็นผู้บริหารระดับสูงได้ในเวลาอันใกล้ๆนี้นะครับขอแค่คนราศีธนูหมั่นพยายามเคารพผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตนและที่สำคัญที่สุดเรียนรู้ศึกษางานให้มั่นคงให้รู้สึกว่าทุกอย่างเราเข้าใจอย่างถ่องแท้คุณจะประสบความสำเร็จในรอบปักนี้อย่างแน่นอนครับเรื่องของการงานเอาเป็นพอสังเขปว่าทุกอย่างลงตัวบริบูรณ์ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะนะครับเพราะดวงดีอยู่แล้วนะครับถ้ามองเรื่องของการเงินก็คือรวบๆกันไปแบบนี้คนราศีธนูเรื่องของการเงิน เป็นไปในทิศทางที่ดีเวลาทำธุรกรรมทางการเงินหรืออยากจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารสำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์และที่สำคัญที่สุดวันที่หนึ่งกันยายนชาวราศีธนูคุณกำลังจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตกับลอตเตอรี่แค่ใบเดียวของคุณนั่นเองคุณมีเกณฑ์จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งแต่ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่ที่บุญธรรมการแต่งของแต่ละคนนะครับแต่ที่แน่ๆคนราศีธนูงวดนี้คุณมีเรื่องราวดีๆปรากฏขึ้นมาแน่นอนเรื่องของการเงินอีกทั้งบุญภาวาสนาส่งให้คนราศีธนูมีโอกาสได้เจอเจอกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเรื่องราวที่เฝ้าฝันรอคอยมานานความฝันของคนราศีธนูกำลังจะกลายเป็นจริงในเวลาอันใกล้นี้นะครับหลังวันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปชาวราศีธนูหลายคนจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงสถานะจากที่ย่ำแย่กลับมาดีขึ้นคุณจะพบเจอประสบการณ์ overnight success ความสำเร็จที่ได้มาแบบคาดไม่ถึงร่ำรวยแบบฟ้าผ่าถูกหวยถูกลอตเตอรี่แล้วยิ่งถ้าเราไม่ได้ปรารถนาที่จะเล่นหวยเล่นหุ้นคนราศีธนูทำธุรกรรมทางการเงินหรือธุรกิจการค้าของคุณเริ่มต้นดีแล้วประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับโดยภาพรวมถือว่าเรื่องการเงินอยู่ในทิศทางที่ดีหากมองถึงเรื่องอุปสรรคปัญหาคนราศีธนูจะรู้สึกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา เราเหมือนกำลังอยู่ในภาวะที่ย่ำแย่หายใจหายคอไม่สะดวกบางครั้งบางทีจะหันหน้าไปพึ่งพาอาศัยใครก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องย่ำแย่เวลาที่คนอื่นเขามีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่เรากลับกลายเป็นว่านั่งมองอย่างมีความทุกข์ทรมานใจสุดท้ายวันนี้เวลานี้มาถึงคนราศีธนูคนนั้นแล้วเพราะฉะนั้นขอให้คุณหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลบารมีขอให้ทำอย่างถึงพร้อมแล้วทำให้สม่ำเสมอรับรองได้เลยว่าบุญพาวาสนาจะส่งคุณเองนะครับเรื่องราวการเงินโชคลาภรวมถึงอุปสรรคปัญหาต้องบอกว่ามีแค่ตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของความคิดความเครียดวิตกกังวลบ้างเล็กๆน้อยๆหากมองถึงเรื่องราวความรักคนราศีธนูหากมันตกพุ่มไม้ดวงของคุณไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักเพราะคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักคุณมุ่งมั่นในเรื่องของงานเรื่องของการเงินเป็นหลักเพราะนั้นเยี่ยมเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นพลังทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้นความรักใครที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็ไม่ได้มีปัญหาแม้จะอยู่ไกลกันแต่ก็ยังส่งใจถึงกันอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นถึงมองว่าอุปสรรคปัญหาคนราศีธนูในรอบปังนี้แทบไม่มีอะไรต้องห่วงนะครับแม้กระทั่งสุขภาพร่างกายเพียงแต่ว่าใครที่มีโรคประจำตัวความดันเบาหวานหรือเป็นโรคโลหิตจางหรือว่าเป็นโรคอะไรก็ตามเกี่ยวกับของเหลวในร่างกายพึงต้องไปหาหมอหาหมอบ้างเท่านั้นเองซึ่งมันเป็นโรคประจำตัวที่จะต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษเท่านั้นนะครับ ภายหลังจากที่เรามองเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของอุปสรรคปัญหารวมรวมถึงเรื่องของโชคลาภบ้างพอสังเขปคราวนี้เรามาว่ากันว่าคนราศีธนูเมื่อบุญพาวาสนาส่งแบบนี้สิ่งที่ควรจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะเสริมชะตาของตัวเองให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นคือบุญกุศลนั้นต้องทำแบบไหนอย่างไรนอกเหนือจากการไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิแล้วทำบุญใส่บาตรแล้วเข้าวัดทำบุญตามโอกาสแล้วคนราศีธนูทำแบบไหนอีกนะครับก็คืออย่างนี้นะบุญเสริมดวงในช่วงปักนี้ของคนราศีธนูก็คือบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างถาวรวัตถุให้กับวัดต่างๆตามกำลังศรัทธาผมแนะนำที่วัดหลวงตาสิริอินทสิริตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นวัดที่พระอรหันต์ท่านกำลังจะสร้างสังเวชนียสถานผมแนะนำว่าช่วงนี้ลงหลวงตาท่านจำพรรษาที่วัดถือเป็นบารมีของคนไทยหลายๆคนเพราะนั้นแวะไปกราบท่านไปร่วมบุญกับท่านซะนะครับแล้วผมติงไว้นิดหนึ่งพระของขวัญที่หลวงตาสิริท่านหยิบยื่นให้กับมือเก็บไว้ให้ดีในอนาคตมันจะประเมินค่าไม่ได้ผมมั่นใจว่า จะต้องมีราคาที่หลายๆคนหยิบต้องไม่ถึงแน่นอนเพราะฉะนั้นได้มาแล้วเก็บไว้ให้ดีนะครับ วัด ถ้ำผาแดงนิมิตน้ำพองขอนแก่นอันดับหนึ่ง สองทำบุญถวายสังฆทานโดยเฉพาะพวกผ้าอาบน้ำฝนหรือจะถวายสังฆทานผ้าอาบน้ำฝนหรือจะเป็นสังฆทานน้ำดื่มรวมถึงเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นถวายพวกโซฟามานั่งรวมถึงโต๊ะเก้าอี้ให้กับวัดวาอารามต่างๆตามกำลังศรัทธาและโอกาสของคนที่เกิดราศีธนู การทำบุญบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกรวมถึงเป็นเจ้าภาพบริจาคข้าวสารอาหารแห้งให้กับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าเด็กพิการแล้วแต่ว่าเราปรารถนาที่จะทำเท่าไหร่บุญเหล่านี้จะเป็นเสมือนหนึ่งแรงผลักดันแรงส่งเรื่องราวของโชคลาภทั้งการงานและการเงินให้คนราศีธนูมีโอกาสก้าวสู่ความสำเร็จประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาได้ฟังคลิปนี้แล้วขอให้ทำบ้างนะฮะอย่างน้อยสุดนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับที่สำคัญที่สุดวัดถ้ำผาแดงนิมิตนะฮะอย่าลืมเลยนะครับ หลังจากที่เราไปทำบุญเสริมดวงชะตากันเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็มาว่าถึงเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนราศีธนูควรจะต้องเข้าไปกราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคนราศีธนูงวดวันที่หนึ่งกันยายนหรือเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยทิศที่เป็นมงคลมีอยู่ด้วยกันสามทิศก็คือทิศเหนือทิศตะวันตกและก็ทิศใต้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกเหนือจากประจำภาคที่เราอยู่ประจำทิศที่เราอยู่หรือจังหวัดที่เราอยู่แล้วคนราศีธนูยังเข้ากราบนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์ปู่นิชปานนาคราชที่วัดสักใหญ่นนทบุรีก็ได้หรือจะเป็นหลวงพ่อโตวัดแก้วฟ้าจังหวัดนนทบุรีด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเข้ากราบนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีอันนี้เน้นวัดจุฬามณีที่เดียวนะครับ และก็เข้าไปกราบนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์หลวงปู่ทวดหลวงพ่อเหลือองค์พระศิวลีที่วัดสามโคกปทุมธานีนะครับลักษณะเป็นแบบนี้อยู่ใกล้ๆกรุงเทพหรือว่าจะเป็นวัดพนัญเชิงหลวงพ่อโตก็ได้แต่ถ้ามาเยื้องทางภาคเหนือตอนล่างเช่นพิษณุโลกหรือว่าเพชรหรือเช่นพิษณุโลกหรือว่าเพชรบูรณ์ก็เน้นที่องค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับที่วัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกหรือจะเป็นพระธรรมราชาที่ เพชรบูรณ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วใครมาทางนี้ก็แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาได้เลยเป็นแบบนี้นะครับหลังจากที่เราพูดถึงเรื่องการทำบุญเสริมดวงการเข้าไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยก็คือดาวคู่มิตรเลขนำโชควันที่เวลาและสถานที่ ของคนราศีธนูในการที่จะเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ครับอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าทิศนำโชคมีอยู่ด้วยกันสามทิศก็คือเหนือตะวันตกและก็ทิศใต้สำหรับสีเป็นมงคลคนราศีธนูก็คือสีทองสีฟ้าและสีน้ำเงินนะครับดาวคู่มิตรคนราศีธนูงวดวันที่หนึ่งกันยายนเป็นผู้หญิงผิวขาวรูปร่างผอมสูงอายุไม่เกินสี่สิบปีนะครับจะมาจากทางทิศใต้คนนี้จะนำโชคลาภมาให้ในกรณีถ้าเป็นขาจรให้เน้นคนแบบนี้แต่ถ้าเป็นแผงประจำสามารถซื้อได้ในสามทิศนี้แล้วก็ควรที่จะดูคนขายด้วยแล้วก็เวลาสถานที่เป็นหลักนะครับเป็นแบบนี้ เลขนำโชควันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าของคนราศีธนูก็คือเลขเจ็ด แปด เก้าและหนึ่ง สองนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าตัววันที่ที่เป็นมงคลอุดมฤกษ์ให้กับคนราศีธนูเวลาที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็คือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าและวันที่หนึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่วัน เวลาอันเป็นเวลาที่ นำโชคลาภมาให้คนราศีธนูก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที เก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีและช่วงบ่ายก็คือ สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาทีและ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที สำหรับสถานที่นะครับเน้นตรงนี้ก็คือหนึ่งหน้าธนาคารหน้าร้านทองหน้าห้างขายสินค้าประเภทของตกแต่งบ้านนะครับหรือจะเป็นสถานที่ราชการเน้นที่โรงพักเป็นหลักนะครับรวมถึงตลาดน้ำหรือริมน้ำริมทะเลก็ได้หรือจะเป็นแผงที่อยู่ใกล้ๆกับสถานกงสุลหรือว่าจะเป็นแผงลอตเตอรี่ที่อยู่บริเวณที่มีคนพลุกพล่านเยอะๆเช่นว่าตลาดน้ำตลาดอะไรต่างๆเหล่านี้คนราศีธนูสามารถที่จะเสี่ยงโชคกับคนที่เป็นเจ้าของประจำอยู่ตรงนั้นได้เลย คนราศีธนูสามารถเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กับแผงที่มีลักษณะแบบที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าคนราศีธนูเนี่ยดวงดีโชคลาภมาเต็มที่แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่บุญภาวาสนาส่งบางคนอาจจะมานั่งอิจฉาตาร้อนคนอื่นเขาอยู่ว่าราศีธนูเหมือนกันแต่ทำไมเขาถูกทำไมเราไม่ถูกด้วยเพราะว่าบุญแต่ละคนมาไม่เท่ากันมาต่างกันแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งยากแข่งลำบากครับ เอาละครับกับคลิปราศีธนูมหาเฮงอันดับหนึ่งประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับผมหมอกฤษณ์ Surely ก็คงจะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายก่อนจากกันไปในคลิปนี้ฝากไว้เช่นเดิมครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมยังคงเหมือนเดิมทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ นะครับขณะเดียวกันใน TikTok เนี่ยอย่าลืมกดติดตามไว้นะฮะเพราะว่าก่อนที่หวยจะออกประมาณ ห้าหก วันจะมีคลิปดีๆออกมาให้เห็นนะครับเอาละครับกับราศีธนูมหาเฮงอันดับที่หนึ่งก็คงขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะดูดวงก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยและวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ